สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ไทย E-League Pro นะครับ และวันนี้เราจะมาจับฉลากนะครับ หาผู้ที่เข้าแข่งขันทั้งหมด สี่ ทีมนะครับ เลือกเอาว่า สอง ทีมไหนจะเป็น สอง ทีมที่ดีที่สุด แล้วจะไปเจอกับอีก สอง ทีมที่รออยู่นั่นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็โพลิสเทโรนะครับ ในกล่องทางซ้ายมือของผมเป็นกล่อง A ซึ่งจะเป็นชื่อของสโมสร กล่อง B มันจะเป็นกล่องสำหรับตำแหน่งนะครับว่าทีมใดจะเป็นทีม A B C หรือว่า D กติกาของการจับฉลากนั้นหลังจากที่ลงทั้งหมดแล้วท่านติดตามได้ในไทย E-League Pro นะครับ ทีมแรกที่จะเจอกันจะเป็น A เจอกับ D แล้วคู่ที่สองเป็น B เจอกับ C ทั้งหมดจะเล่นแบบพบกันหมดนะครับ เหมือนในรอบ Group Stage นั่นก็คือจะต้องแข่งขันเจอกันหมดสามเกม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม และ หนึ่ง หนึ่ง ทีมชนะจะได้ สาม คะแนน ทีมที่เสมอได้ทีมละ หนึ่ง คะแนนนะครับ แล้วถ้าเกิดทีมที่แพ้ก็ได้ ศูนย์ คะแนน จะหา สอง ทีมที่ดีที่สุด เราจะเริ่มโดยการจับฉลากก่อนนะครับ โดยชื่อทีมก่อน มือขวา จับชื่อทีมก่อนครับว่าทีมใดจะเป็นทีมแรกที่โชคดี ทีมแรก พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับ ทีมแรก จะเป็นทีมวางในตำแหน่ง A B C หรือ D ก็อยู่ที่มือซ้ายครับ อยู่ในตำแหน่งของทีม B นะครับ B จะเล่นในคู่ที่สองของเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกรานี้ ทีมที่สองครับ ทีมที่สอง การท่าเรือ เอฟ ซี จะไปเจอกับ เป็นทีม C นะครับ เพราะฉะนั้นคู่ที่สองเราได้คู่เจอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี เจอกับทางด้านของการท่าเรือ เอฟ ซี เพราะฉะนั้น คู่บนครับ ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ครับ จะเจอกับทีมขอทีมจะเป็นทีมอันดับเป็นทีม A และสุดท้ายครับทั้งหมดมีสี่ทีมมีสี่คู่นะครับ สุโขทัย เอฟ ซี ก็จะเจอกับ จะเป็นทีมดีนะครับ นี่เป็นคู่แรกที่แข่งขันก็ขออนุญาตยืนยันว่าทั้งหมดโปร่งใส มีกล่องละสี่ทีมสี่ตำแหน่งนะครับเราได้ทีมที่ประกบคู่กันแล้วอย่างที่เรียนนะครับ เราจะเล่นแบบพบกันหมดเพราะฉะนั้น หนึ่งทีมจะได้เล่นสามแมตช์จะเจอกับคู่แข่งทั้งหมดแล้วหาสองทีมที่มีคะแนนที่ดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะไปแข่งขันกันว่าใครจะต้องไปเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหรือว่าโพลิสเทโรนะครับ เราแข่งขันวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้เริ่มต้นเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับลงทะเบียนตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปที่ Dell Gaming Esports Cinema เอสพลานาดรัชดาภิเษกนะครับก็ขอให้ทุกทีมเตรียมพร้อมกันให้สมบูรณ์นะครับแล้วก็แข่งขันกันด้วยความสามารถที่เต็มที่และด้วยสปิริตนักกีฬาเหมือนกับที่เราแข่งขันมาตลอดใน group stage ของไทย E-League Pro พบกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ขอให้โชคดีทุกทีมครับ ใครจะต้องไปเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด